นะจริงอ่ะหลวงตาเนี่ยไม่สนใจนะ ก็บอกแล้วไงเงินซื้อกูไม่ได้หรอกถ้าไม่มากพอ ฮะ กูจะบอกให้ ฮะ ฮะ นะเพราะฉะนั้นนะไอเบียร์ก็ตามใครก็ตามศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งน้ำใจคนมีธรรมะย่อมมีน้ำใจนะศาสนาพุทธไม่ต้องมาทิ่มแทงกัน นะจำไว้นะหลวงตาเคยพูดตลอดนะขอให้ ศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาที่มีเมตตาธรรม จำไว้เพราะฉะนั้นกูเห็นเหลือเกินนะพูดแล้วของขึ้นทุกทีในกู นะจริงๆนะ ถ้าหาว่ากูเป็นพระนักเลง กูไม่ได้นักเลง จำไว้แต่กูพูดความจริงไง เหมือนคนมาถามว่าถ้าคนมาด่าหลวงตาต่อหน้าเนี่ยหลวงตาทำไมกูก็ต่อยสิ เอาก็อยู่ดีๆจะมาด่ากูดิจริงไหมเส ฮะ ทหารกูก็ไม่เว้นนะเว้ย นะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆคนเราเนี่ยเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้ปีใหม่ต่อไปก็เก่าเหมือนเดิมแต่ความพัฒนาจิตพัฒนาใจเราให้สู่ศีลสู่ธรรมหาแต่ความ ดีๆให้จิตให้ใจตัวเองเนาะอย่าให้เขาได้เหนื่อยฟรี ครูบาอาจารย์เหมือนหลวงตามาวันนี้เนาะ หลวงตาก็มาให้กำลังใจที่จริงกูก็ให้กำลังใจไอ้เบียร์นี่แหละ นะกูบางทีกูเป็นนกสองหัว รู้ไหม จริงๆกูเป็นนกสองหัวถ้ากูเป็นนกหัวเดียวเนี่ยกูช่วยคนไม่ได้ เหมือนเขาบอกว่ากูเป็นแบ็คให้เบียร์กูบอกไม่ได้กูเป็นแบ็คให้เบียร์ไม่ได้เป็นแบ็คให้ไอ้เปียกก็ไม่ได้ จริงไหมกูเลยไม่เป็นแบ็คกับใครกูก็เลยเข้าทั้งสองคน มึงรู้ไหมเพราะเข้าทั้งสองคนนี่แหละคือตัวเชื่อมได้ จำไว้ จริงไหมอย่างน้อยเนาะเราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มีเพื่อนมีฝูงกูถือว่าเป็นเพื่อนกูนะไอเบียร์ก็เป็นเพื่อนอนันต์ชัยก็เป็นเพื่อนมันเรียกกูอาจารย์กูก็เรียกฮะ เป็นไงเพื่อนเหมือนกับไอเสเหมือนกันเพื่อน จริงไหม เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน นะเพราะฉะนั้นเราอย่ามีตัวนี้เลย นะอะไรพอ อภัยกันได้ก็อภัย อภัยทานเป็นทานที่ยิ่งใหญ่มากปากก็ว่ามีธรรมมีธรรมนะอันนี้กูว่าพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดพูดทิ่มแทงกันนี่ นะนี่แหละคือไม่เป็นวาจาที่ทุจริต การพูดคำหยาบไม่ได้เป็นวาจาทุจริตคนที่หลอกลวงเขาพูดหวานๆนี่แหละ นะจำไว้ นะ จริงไหมอย่างพูดอย่างกูในจริงใจนะ จะบอกให้ จริงๆไม่ต้องมายิ้มหรอกแม่เราบอกพูด นะ วันนี้ก็ถือว่าได้มาร่วม ชะตากรรมกัน เนาะไม่รู้กูจะเป็นยังไงแบ่งกับไอเบียร์ไปคนละครึ่งว่าทัวร์นะ เอาไม่เป็นไรเนาะ มันเป็นยังไงก็ ไม่เป็นไรเนาะหลวงตาเป็นเพื่อนกับทุกคนเป็นมิตรกับทุกคนเนาะไม่มีหลวงตาไม่เคยเป็นศัตรูกับใคร นะเพราะว่าพระสิ้นคิดเป็นมิตรกับทุกคนเขาเรียกหลวงตามหาชนเนาะจำกัด สาธุ
สาธุ
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะหลวงตาสิ้นคิดแล้วก็อาจารย์เบียร์ด้วยเดี๋ยวจะเชิญชวนพวกเรากราบหลวงตาพร้อมๆกันเนาะ <laughs> ค่ะขอกราบก่อนค่ะ
ปิดไลฟ์นะครับ
ค่ะ
ปิดไลฟ์ทุกไลฟ์
กราบหลวงตาพร้อมกันนะคะ กราบ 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 ค่ะ สำหรับวันพรุ่งนี้อ้าวคุณปรางรัตน์ไปไหนละค่ะ จะมีรายการระเบียงบุญนะคะหรือ ปัญญาภิรมย์นะคะช่อง 3หรือ TNN 16 ค่ะวันเสาร์เวลา 6:30 น.ไหมคะ